ทาดา
และนี่คือการติดตั้งม่านกันยุงด้วยแถบกาวตีนตุ๊กแกคลิปนี้เรายกตัวอย่างเป็นรุ่นพรีเมียมแกะออกมาด้านในก็จะเจอกับโบรชัวร์วิธีการติดตั้งตะขอคล้องม่านและแถบกาวตีนตุ๊กแกลืมวัดขนาดความกว้างจากขอบวงกบด้านนอกสุดนะจ๊ะ
ใน แกะ อย่า
วัดได้ เก้าสิบสองเซนติเมตร สามารถใช้ม่านขนาด เก้าสิบเซนติเมตรได้เลย ก่อนติดตั้งให้นำม่านมาเทียบกับขนาดขอบวงกบก่อนนะคะ
พอดีแล้วก็ติดได้เลย
ขั้นตอนแรกสำคัญมาก เช็ดทำความสะอาดบริเวณขอบวงกบให้สะอาดก่อนนะ
เช็ด
ขั้นตอนต่อมานำแถบกาวตีนตุ๊กแกขนาดกว้าง สี่เซนติเมตร
ติดบริเวณขอบวงกบด้านบน ลอกด้านแถบกาวออก
ค่อยๆติดไปทีละนิดใช้มือลูบเบาๆเพื่อให้ติดแน่นส่วนบริเวณขอบวงกบด้านข้างแถบกาวตีนตุ๊กแกขนาดกว้าง
ใช้ ขึ้น ใช้
สองเซนติเมตรกะระยะให้พอดี พอติดเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วจากนั้นนำม่านมากางออกและติดลงไปได้เลย
จาก
แต่บริเวณด้านข้างควรติดให้ม่านตึงเกินไปควรติดในระยะที่แม่เหล็กดูดกันพอดี
ไม่ ควร
เสร็จแล้วก็นำตะขอคล้องม่านมาเกี่ยวไว้ครบทั้งสองด้าน
ให้
เวลาอยากจะเปิดม่านค้างไว้ ก็คล้องไว้แบบนี้ได้เลยจ้ารับลมได้เย็นสบาย
เปิด
เปิดปุ๊บปิดปั๊บสมคำร่ำลือจริงๆ บอกเลยว่าปิดสนิทจนยุงทุกตัวต้องงงคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปติดตั้งให้ถูกวิธีนะจ๊ะมีข้อสงสัยเพิ่มเติม
ดู หาก
คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยถึงม่านกันยุงที่ดีมีคุณภาพ
นึก
อย่าลืมนึกถึงม่านกันยุง SPB นะ